สวัสดีค่ะเจ้กร ลำเพลิน OFFICIAL ค่ะ ตอนนี้กำลังตั้งเวทีอยู่ค่ะ ตลาดกินกินพนันนะคะบ่อวินค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เลยนะคะแฟนคลับ เอฟ ซี ไม่ค่อยได้ถ่ายค่ะเพราะว่าเหนื่อย เราออกงานใหม่ๆค่ะ ตอนนี้ทีมงานกำลังตั้งเวทีค่ะ พักยังล่ะ ใบยัง
ไผ่ท่อม ผักลิง มักบ่
อืม
ใบท่อม
ใบกระท่อมกลางนาค่ะ ราคายกขัง ทางโรงเรียนสวนกุหลาบค่ะบ่อวินนะคะ และกันเลยกันเลยค่ะคือมาสาวคนยังเหงาได้ไงเด้อค่ะอยู่บ่อวินค่ะ เมื่อก็จะเดินทางไปกบินทร์บุรีค่ะ ฝนก็จะเบยไปแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเห็นมีแสงตะเวนแล้วล่ะค่ะเพราะว่าฝนมันก็เบยไปแล้ว น่าทีมงานบ่หลับบ่นอนถ้าบ่แล้ว นะครับตลาดใหม่ค่ะเนี่ย นี่กำลัง นี่มันเวทีค่ะ ส่วนนั่นก็จะพักผ่อนไป มึงพักผ่อนก็พักผ่อนกันค่ะ คือสิมาฮอดตีสี่กว่าค่ะสิตีห้าแล้วค่ะ เอาคือกดไลค์กดแชร์เลยนะคะเจ้ากร ลำเพลิน OFFICIAL ค่ะ ไทยคือเอาราคาเพราะว่ากันบ่ได้เมียก็บ่ได้ทายค่ะกดไลค์กดแชร์เลยค่ะ ดันนั้นไฟมันฮอดสามสี่หมื่นค่ะ ตีกับป้ายางค่ะนี่ค่ะข้างป้ายางค่ะ ฝนก็เซารินแล้วค่ะ
ได้สี่เดียวสองคนพุ่น ไม่ได้กิน ถามรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าใจ
อันมือเช้าเนี่ยว่าว่าเรา
เจ้าจักว่าคอยไปนี่ คอยน้องหัวแล้วเลยนี่
เราเร่ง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 แล้วก็จะได้เหรียญค่าตีกับปลายางเลยค่ะนี่ ว่าเป็นตลาดใหม่ค่ะ ได้เลยค่ะคือสาวก็ยังเหงาได้ไงค่ะยังบ่วินเลยค่ะมาแล้วแต่ว่า ท้องฟ้าก็เบยไปแล้วค่ะพุ่นเพราะว่าบ่ตกแล้วค่ะมาแลงนี่ อากาศบรรยากาศดีครับ สู้สู้ สู้สู้ กำลังขนเหล็กลงค่ะ นี่ค่ะทีมงานกับ เมื่อเดินทางไปกบินกบินแล้วก็สิบุรีรัมย์แล้วก็สิพักสองสามมื้อค่ะ กำลังตั้งขาขึ้น มาขายตลาดค่ะ เป็นเนินค่ะเป็นบางทีก็จะปูหินแหน่เป็นบางลาดยางค่ะ มันจะเป็นเนินคอยลงไปค่ะ ค่อยๆลงไปเพิ่นค่ะเป็นเนินคอยลงไป บรรยากาศก็ดีค่ะ เพิ่นก็จัดวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบแปดค่ะ เอาคลิปนี้ไปเท่านี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เลยเลยค่ะ เอาดันดันซอยบ้านหอด สามสี่หมื่นคือเขาค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่กดติดตามเลยเลยค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย